สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา ทดลองทำ น้ำหมัก เร่งรากนะคะ สูตรเร่งด่วน ทำครั้งแรกค่ะ ลองเอาไปใช้กันนะคะ แล้วเดี๋ยวได้ผลยังไงก็จะมาบอก ส่วนผสมมีไม่ยากค่ะ นี่ค่ะน้ำหมักนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มบำรุงกำลังนะคะ ตามด้วยกะปิค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ เตรียมภาชนะเลย กะปิ ใช้กะปินะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ พูนๆเลย ใส่ลงไป ร้อนมากร้อนมายประเทศไทย เครื่องดื่มบำรุงกำลังนะคะ อันนี้ให้ดู ใส่ลงไปเลย เขาคงดูว่าเราทำอะไร เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำอะไรนะ
ฮะทำน้ำหมัก
เออ
สูตรเร่งราก แล้วก็ใส่น้ำหมักไปนะคะ ประมาณสัก2 ช้อนพูนๆ จ้า จะมีเทคนิค แล้วก็ใส่น้ำเปล่าค่ะ ลงไปเลย เอาอะไรจ้า
นั่งก่อนนั่งก่อน
ซื้ออะไรไปการตัวเองนะ คนค่ะคน ซื้ออะไรแกก
ทำบุญน่ะ อ้าว
มาทำบุญนะคะอันนี้ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือค่ะ
ไป อืมอืม
โอ้สาธุ
อ่ะ
จ้า
รายการกันต่อครับ
จ้า เดี๋ยวได้ผลแล้วจะบอก คนไปเรื่อยๆนะคะ ยังไงดี เนี่ย คนไป วันนี้จะตอน กิ่งมะนาว สูตรนี้ง่ายๆ ลงทุนประมาณ 20 บาทแหละ กะปิ 10 บาท เครื่องดื่มบำรุงกำลัง 10 บาท 20 บาทแค่นี้แหละ น้ำหมักถ้าไม่มีก็ไปซื้อเอานะ ไม่มีแล้ว
ทำท้ายรถ
ทำท้ายรถก็นี่แหละเขานั่งดูอยู่ หอมรันจวน ไม่ได้ทดลองไม่ได้คิดค้นขึ้นมาเองนะ มันมีวิธีอยู่ใน YouTube ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้ว ที่เกิดเป็นไทย ไม่เป็นชาติใด ได้แล้วนะคะน้ำหมัก อันนี้เป็นสูตร เร่งรากนะคะ หลังจากนั้น ได้แล้วเนาะ เราก็ไปเลือก กิ่งมะนาว อันนี้ไปตัดมาแล้ว อันนี้ไปตัดมาแล้วจากต้นนะคะ ดูที่มันแก่ เอาใบออกนิดนึง ริดใบออกหน่อย เอาแช่ทิ้งไว้ 30 นาที นะคะ 1 2 3 5 6สยามมีแต่น้ำใจ
ทานข้าวยังฮะ ทานไข่ต้มนี่
แช่ไว้ก่อน 30 นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวเรา
เอออ่อนเอาอย่างอ่อนมันดีกว่าเอาอย่าง
มาลงรากกัน เอามาลงชำ